เมนูทีเด็ดคือเก้าครับมื้อนี้ปลาอีกุ้มครับพี่น้อง นี่ครับ ทีมงานพ่อดอลลี่พานโก้ครับหัวหน้าเดครับเพิ่นไปไล่มองมา
ปานิโกปานิโก
อัน อันนี้ เพิ่นว่าว่าจุ่มว่าซั่นเมนูนี้ อันนี้พ่อดอลลี่ว่าก้อยครับนี่เอ้ยครับทีมงานได้แอมนี่หายห่วงครับแต่ละมื้อ นี่ครับแซ่บๆคือเก้าครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีกำมาวิธีกะละเม็ดการทำครับผมนี่ <laughs> นี่ครับว้าวหัวหน้าเจ๊กเพิ่นค้างหม้อแล้วครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ
เขาจะกด
หอมครับ นี่ครับ
กดแต่คลิปเดียว
เตรียมต้มเตรียมต้มครับทีมงานเขาบอก หัวหน้าเพิ่นกำลังซอยมะนาวครับพอดอลลี่คั้นครับอันนี้ฮะ <laughs> มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยแข่นอัตตาดภาษาบ้านแอมครับ <laughs> จังสีอีกแล้ว
จัดมันซะ
นี่ครับพอลี่กำลัง บีบมะนาวครับโอ้ยสุกคามือแหละครับเอิญครับอันนี้ คั้นเอาจนสุกเลยเด้อลีเด้อ บ่ต้องห่วงครับ เซฟกระทะสีน้ำเงินครับบ่แม่นเซฟกระทะดำมือนี่ <coughs> เป็นยังไงครับสังเกตครับเอ้ยครับ โอ้ยกินบักนาวเตะดังพี่น้อง ว่าแสวไข่มดแดงมันอยู่สูงมือนี่ฮะนี่ครับ กุ๊กบักนาวครับเอาแม่งบักนาวนี่แหละมือนี้ แหมหัวหน้าเจ๊กปรุงแล้วครับ โอ้ยคำเป็นเนื้อเนี่ยแอมจุเลยนี่นี่ นี่ครับปรุงแจ้วปรุงแจ้วครับ
แม่น้ำหนีอีจังไดนี่
นี่ครับ พ่อลี่ที่เอา
บอกว่าพระเจ้าเว่ายากแล้วบอกว่าพระเจ้า
น้ำอันนี้มาใส่ต้มนี่ครับน้ำส้มน้ำคั้นเขา ไว้ใส่ต้มป่าครับพี่น้อง นี่ครับว้ายน้ำคั้นบักนาวครับนี่ครับเอาใส่ต้มป่าครับ
บ่ก้อยปลาซะดอก
โอ้ย
โอ้ครับพาดพาดพาดครับนี่ครับเทลงหม้อเลยครับผม
เออกัน้
อุ ย นี่แหละครับน้ำส้มครับ
กินข้าวแล้วก็จะสิออกไปยามไปอันนั้นอยู่ไปเบิ่งเขาอยู่
สุดยอดครับ
ลองไปถึงกันเนาะ
นี่ครับหัวหน้าเจ๊กซีลวกครับเบ้ยครับลองเมื่อก่อนว่าท่านน้ำเดือดหรือยัง ปู เดือดบกบกครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ <laughs> ทีมงานได้แอมครับ ประเดิมก็เดิมครับ นี่ครับ พอเดลี่กำลังซอยหอมครับ ซอยกันครับไอ้แอมเป็นผู้ส้มซะก่อนครับ <laughs> อยากอยากแก่ๆแน่มือนี้ครับ ตึงๆ
มาแล้วบ่
เอาดิ
บ่สิ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
นี่ครับ เอามาลองเบิ้งครับ
ป้าแอมทำไมไม่มาถ่ายคลิปคะ
เก็บ
ถ่ายอยู่นี่
<laughs> เอาเอาครับลองเบิ้งจากต้นก่อนครับอ่ะเดวี่ลองไหม นี่ครับไอ้แอมมือลุยเลยด้วยครับนี่เอ้ยแจ้วครับ
เพิ่นบนล้อ
เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอ อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เธอเธอ โอเคฉันเอาลังมิมมาฝากลูกเธอหนึ่ง
สุดยอดครับ
อ้าว
ตัดเอาเลย
ปลา
เอาแล้วครับข้าวคั่วหมักเพชรลงแล้วครับนี่ครับอุ้ย
อ่ะปลาเพี้ยตัวใหญ่ค่ะ ใหญ่ๆค่ะ
บ่ใหญ่เลยเนาะตัวน้อยเลย
ทีเด็ดครับ เอาครับใส่ลายแซบลายลงไปครับแหมครับเอ้ยผงนัวครับผงจูรสผงจูรสครับ
ยังพืชอยู่
ครับ ปลาร้าใส่ลงไปครับแหมครับตบด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาครับเดือกเดือกเดือกลงไปครับ นี่ครับคันครับพันนารีมาหาโอ้ยเอาจนแค่นอันตันพูดเลยครับ นี่ครับ หันมาทางนี้ครับเอาเอาลงเลยนะครับผมหัวปลาพุงปลาหางปลาครับ เทลงไปแล้วรอเดือดครับรอเดือด ครับหอมลงไปครับปึ๊บนี่ครับ
น้ำปลาแดกลงไป
พอตอรี่บอกปลาแดกอีกหน่อยนึงว่าสัน เดือกเดือกเดือกจางพอตอรี่มาครับอ้าว นี่ครับกินกับก้อยครับเว้ยใบว่านไฟครับ
ถึงลงทาง ใจมันอยากออกได้บาดเลยฮะโอ้กูเสียใจเนาะคันกูลงอยู่
เข้ากันขนาดครับนี่ครับ ก้อยเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับผมรอตักครับ
ฝนตกเนาะมันหักคึม
นี่ นี่ครับต้มเฮาก็สุกแล้วครับบัดนี้อุ้ยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟครับนี่ นี่ครับเอ้ยต้มสุกแล้วครับพี่น้องเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นจานครับขึ้นเวทีเสิร์ฟครับ หัวหน้าโก้กำลังตักครับเอ้ยครับ อุ้ยครับหัวมันครับหางกับพุงครับ ต้มกับเนื้อมันเฮาเอาลาบแล้วครับ เออตอนครับ โอ้ยเต็มถ้วยอะเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับน้ำต้มกันเลย เอามาแล้วครับบัดนี้ลาบครับนี่ครับเอ้ยสังเกตกันละมังครับ
ก้อยก้อยก้อยปลา
ก้อยดิบก้อยดิบครับเนี่ยใครจะกินซุกก็เอาไปคั่วครับโอ้ยอ่ำดิบดิบครับ เอ
มามาแม่ไม่ดิ้
ยต้มแห้งๆครับนี่ครับ
ชิมเบิ่งดู
สังเกตต้นพี่น้องเอ้ย ลวกจิ้มก็มีครับ อ่าครับผมแซ่บๆน้ำกันคือเก้าครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม